แม้ว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจการเมืองจะกากส่งผลกระทบให้ชีวิตของทุกคนมีปัญหาทั้งการเงินและการงานและความรัก แต่อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนสู้ๆต่อไป สำหรับใครที่มีปัญหา มาดูดวงและปรึกษากับเราได้ที่ ไลน์ เอก แอล พี หนึ่งสองสอง หรือ ไลน์ ด็อกเตอร์โกส ออนไลน์ ขอให้ทุกคนจงโชคดี